ตัวเราแทบจะเป็น iframe ตลอดเวลาเลยนะ นี่ขนาดไม่ได้ใช้ ตัวฟูๆนะ ก็คือ spam ulti spam ulti spam ulti เรื่อยๆอ่ะ
동요와 균, 맑음과 흐림.
ทุกคนกำลังดูช่อง Mickie PP และในคลิปนี้ฉันก็จะมารีวิว มันก็ไม่เชิงรีวิวหรอกตัวมันก็ออกตู้ไปแล้วนะ แต่ก็ทำคลิปแนวทางการเล่นแล้วกันตัวละคร Yixuan เริ่ม อย่างแรกอยากให้ทุกคนมาดูที่พื้นฐานก่อนก็คือตัวละคร Yixuan เนี่ยจะเป็นตัวแรกที่เป็นธาตุหมึกอนธการ แล้วก็เป็นตัวแรกที่เป็นสายตัดสะบั้นสิ่งที่เราต้องเข้าใจใน 2 อย่างนี้แบบสรุปง่ายๆเลยก็คือธาตุหมึกอนธการมันคือจริงๆมันก็แนวอีเทอร์แหละ แค่มันแบบสะสมหลอด Anomaly ที่เป็นชื่อหลอดว่า Auric Ink จะแยกกับหลอดอีเทอร์แล้วก็เอฟเฟกมันจะเขาบอกว่ามันออกแบบเหมือนกัดกร่อนกัดกร่อนมันก็คือแบบก็เหมือนอันเดียวกับอีเทอร์อ่ะเหมือนคล้ายๆมิยาบิที่เป็น Frostburn อะอะไรประมาณนั้น ก็จะมองว่าเป็นอีเทอร์ก็ได้ อยากให้เข้าใจแค่ว่าแยกหลอดสะสมกับอีเทอร์ส่วน agent สายตัดสะบั้นจะทำ damage จาก sheer damage ทีนี้เราไปเข้าใจตรงนี้เลย ข้ามให้หมด Sheer Force ปกติแล้วตัวละครตัวอื่นเนี่ยเขาจะคำนวณ damage จาก Attack แล้วก็เอา Attack ไปเข้าสู่คำนวณ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวละครตัดสะบั้นมันจะใช้ Sheer Force ในการคำนวณ damage เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำ Sheer Force เพิ่มขึ้นมา ทีนี้เราจะทำยังไงให้ Sheer Force มันเพิ่มสำหรับ Yixuan นะก็ไม่ต้อง Yixuan หรอกสำหรับ Sheer Force ทั่วไปแล้วกัน มันจะขึ้นจากการแปลงค่า Attack ตามสัดส่วนที่กำหนด ก็เท่าที่หาข้อมูลมามันคือ 30%ของ Attack นะมันจะเป็น Sheer Force แต่ถ้าเราดูตรงเนี้ย 30% Attack 2,200 มันไม่น่าจะถึง 2,600 นั่นเป็นเพราะว่า Yixuan นะมี skill passive เพิ่มขึ้นมา ก็คือใน passive ของ Yixuan เนี่ยเขาบอกไว้ว่าเลือดของเราทุกๆ 1 แต้มจะเพิ่ม Sheer Force 0.1 มันก็เลยทำเลือดให้เยอะ Sheer Force ก็จะมากขึ้นไปด้วยประมาณนั้นไหนๆก็พูดถึง passive และมาถึงตรงนี้เขาบอกว่าความเสียหายหมึกอนธการขออนุญาตเรียกว่าความเสียหายเอเธอร์ได้ไหมน่าจะเข้าใจคล้ายๆกันมันคล้ายๆกัน ก็ความเสียหายอีเทอร์นะที่ Yixuan สร้างจะเป็น sheer damage ทั้งหมด สิ่งที่แตกต่างระหว่าง sheer damage กับไม่ใช่ sheer damage คือ sheer damage จะทะลุเกราะศัตรูไม่ต้องคิดเกราะไม่ต้องนับลด defense ไม่ต้องมาแบบลดความต้านทานธาตุนู่นนี่นั่นประมาณนั้น แล้วก็ใช้ Sheer Force เป็นตัวคูณ ก็คือคำนวณ damage จากค่า Sheer Force และก็ไม่คิดเกราะประมาณนั้น โอเค หลังจากที่เรารู้คร่าวๆเกี่ยวกับตัว Yixuan และสิ่งที่เราต้องรู้อีกก่อนที่จะเล่นก็คือหน้าจอแสดงสถานะบอกอะไรเราบ้าง สิ่งที่ตัวอื่นมีเราไม่พูดถึงแล้วกัน สิ่งที่ Yixuan แตกต่างจากตัวอื่นก็คือหลอดพลังงานตรงนี้ถึงจะเป็นหลอดพลังงานเหมือนตัวอื่น แต่ของ Yixuan จะไม่ใช่พลังงาน เขาจะเรียกมันว่าหลอด Adrenaline ทำไมถึงต้องเปลี่ยนคำพูดนี้ ทั้งนั้นที่มันก็คือหลอดพลังงานอะเหตุผลที่เขาต้องเปลี่ยนนั่นก็เป็นเพราะว่าการใช้ buff อะไรก็ตาม การส่งนู่นนี่นั่น การเพิ่มพลังงาน disc เพิ่มพลังงานหรืออะไรก็ตาม จะไม่มีผลกับหลอด Adrenaline เขาเลยตั้งชื่อมันขึ้นมา แต่หลังจากนี้ฉันจะขอเรียกหลอด Adrenaline ว่าพลังงาน แต่เป็นที่เข้าใจตรงกันนะว่ามันไม่ใช่แต่มันคือ Adrenaline นั่นเอง ก็หลักการไม่มีอะไร มันก็ใช้ skill EX อะทั่วไป อันต่อไปก็คือหลอดนี้ หลอดเทาๆที่มันยังไม่เพิ่ม หลอดนี้มันเรียกว่าเทคนิค หลอดเทคนิค หลอดเทคนิคจะได้จากการใช้พลังงาน พอเราใช้พลังงานหลอดเทคนิคมันจะขึ้น แบบนี้ เนี่ยขึ้นแล้ว เราใช้ไปมันก็จะขึ้นขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆตอนนี้หลอดเทคนิคเราเต็มเป็นที่เรียบร้อย เราจะได้ skill ultimate 2มามันคือ ultimate เล็กอ่ะรูปร่างของการกด ultimate ก็จะเปลี่ยนไปรูปมันจะแปลกๆหน่อยแล้วก็จะมีปีกขึ้น2ข้างแบบนี้ พอเรากดมันจะเป็น ulti เล็กแบบนี้
동요와 고요.
ปุ้ม พอเรากด ulti เล็กปุ๊บมันจะมี เรียกมันว่าอะไรดีวะ มันเหมือนยินหยางเรียกยินหยางแล้วกันยินหยางพอเราใช้ ulti เล็กปุ๊บเราจะได้ยินหยาง ถ้าเกิดว่าเรามีปีกที่แต้มเทคนิคเราเต็ม แล้วเราก็มีเดซิเบลเต็มที่สามารถใช้ ultimate ได้ การกด ulti ครั้งต่อไปจะเป็น ulti เล็กก่อนเสมอ
육체와 영혼이 소멸하라. 명현이
และไอ้ก้อนหยินหยางเนี่ยมันทำอะไรได้ ไอ้แต้มหยินหยางเนี่ยหลักๆก็คือมันเอาไว้ใช้อัปเกรดท่ากลางอาณาเขตท่ากลางอาณาเขตก็คือกดลบดีค้าง อันนี้
맑음과 흐름은 상생 하니
ถ้าเกิดว่าเราไม่มีหยินหยางมันจะเป็นมันก็กลางได้นะ แต่มันจะแบบ มันจะไม่ติดภาพมุมมองสมบูรณ์มันจะไม่ติดภาพ slow อะแล้วก็มันจะไม่ได้เพิ่มพลังงาน แล้วก็ไม่เป็นอมตะ
맑음과 흐름은 상생하니
มันจะไม่เป็น iframe นะ ถ้าอยากให้มันเป็นอมตะก็ต้องมีเม็ดยินหยางประมาณนั้น รวมถึงมันเพิ่มพลังงานด้วย เดี๋ยวจะอธิบายต่อ Basic Attack Yixuan อ่ะเป็นตัวที่แบบ Basic Attack ก็สแปมไปเหอะเอาที่ว่า <laughs> คือก็ตีไปอ่ะ แต่ว่าให้รู้ว่าขั้นที่ 5 มันคือกางปีกที่บินไปข้างหลัง อ่ะเพราะฉะนั้นเวลาเรากดสแปมโจมตีปกติพยายามตีให้ถึงกลางปีก เนี่ยแค่ถึงตรงเนี้ย แล้วก็จะสลับตัวจะใช้นู่นใช้นี่ก็อะไรก็ได้หลังจากที่ ใช้โจมตีปกติขั้นที่ 5 ไปแล้ว ก็ไม่มีอะไรเลยอันนี้ข้ามไปเลย ก็เดี๋ยวเราเพิ่มเติมเรื่องการค่ายกลางค่ายกลแบบพิเศษนิดนึงแล้วกัน หลังจากที่เราใช้ ulti 2ไปแล้ว แล้วเราจะมี หยินหยาง
물러가라.
ไอหยินหยางเนี่ยมันจะเพิ่มพลังงานให้เรา วินาทีละ 7 แต้มนาน 3 วินาที ไอหลอดนี้ของ Yixuan เต็ม 120 นะ มันไม่มีตัวเลขบอกแต่ว่ามันคือ 120 เพราะฉะนั้นการเพิ่มด้วยหยินหยางมันก็จะเพิ่มมา 21 แต้ม1/6 ประมาณนั้น
정신 집
แต่ถ้าเราไป cancel มันระหว่างทางโดยการแบบกดอะไรบางอย่างอ่ะ มันก็จะไม่เติม 21 นะ มันจะเติม 21 แต้มถ้าเราไล่จนจบประมาณนั้น หลักๆ การใช้กลางอาณาเขต มันจะใช้หลังจากที่เราออกท่านู่นท่านี่ หรือแบบหลังจาก ulti หรืออะไรอย่างงี้ก็ได้เพื่อต่อ iframe ให้มันอมตะยาวๆ หรืออะไรประมาณนั้น แต่ถ้าเกิดว่าจริงๆอ่ะหยินหยางเรามีแต้มหยินหยางอ่ะเราจะเรียกว่าขี่นกมันไม่ได้ขี่นกจูง ถ้าเรานกจูงอยู่ แล้วเรากดโจมตีปกติ แล้วเรามีแต้มหยินหยาง มันจะเข้าท่ากลางอาณาเขต เพราะฉะนั้น
음 양창
ระวังเรื่องการใช้แบบไม่ได้ตั้งใจแล้วกันในเรื่องนี้ถ้าเกิดว่าเรามีแต้มหยินหยางตรงนี้ ต่อมาเป็น EX EX ของ Yixuan มี 2 แบบเหมือนกัน เหมือน ulti ที่มี ulti 1 ulti 2 EX ก็มี EX 1 EX 2 เราจะพูดถึง EX 1 กันก่อน EX 1 จะกดได้ติดต่อกัน 3 ครั้ง ซึ่งในระหว่างการออกท่าทั้ง 3 ครั้งเป็น iframe ครับ และครั้งที่ 1 ถ้าเกิดว่าเราออกท่าตรงจังหวะ สามารถจะ parry มอนได้ หรือเราชาร์จทิ้งไว้ก็ได้ มันจะไม่ parry แต่เราก็จะไม่โดน damage นะ มันก็จะออกท่าตอนที่มอนตีมา การกด EX 1 ถ้าตรงจังหวะ มันจะ parry ลอง แบบนี้
속전속결.
ซึ่งการ parry จะทำให้เราได้ Adrenaline ได้พลังงานคืน ถ้าเรากดตรงจังหวะ หรือเราจะชาร์จรอแล้วให้มันตรงจังหวะก็ได้นะ ก็คือชาร์จรอแล้วปล่อยให้ตรงจังหวะก็ได้เหมือนกันก็จะนับเป็น parry เหมือนกัน แต่ถ้าเรากดค้างเลย ถ้าเรากดค้างเลย แล้วเราโดนมอนโจมตี มันจะออกท่าโดยที่มันเราไม่ parry นะ มันมีความคล้ายๆกันอยู่ แต่มันไม่เหมือน เพราะถ้าเราไม่ parry เราจะไม่ได้ Adrenaline คืน ซึ่งการ parry ก็คือสิ่งที่แตกต่างระหว่างเรากดค้างแล้วรอให้มอนตีเนี่ยกับเรากดให้มันตรงจังหวะ หรือชาร์จแล้วปล่อยให้มันตรงจังหวะก็คือเราจะได้แต้มพลังงาน 10 แต้ม เพราะฉะนั้นมันก็ค่อนข้างจะสำคัญนะเนาะยกเว้นว่าเราจะแบบไม่ทันจริง ๆ แล้วแบบเอาเน้นความชัวร์เน้นปลอดภัยก็กดค้างไปเลยก็ได้ กดค้างคือถ้าเกิดมอนตีมามันก็จะออกท่าอัตโนมัติ แต่ว่าเราจะไม่ได้พลังงานนั่นเอง ซึ่ง EX1 หลักๆ เรากดอะอย่างน้อยเรากด 2 ครั้งอยู่แล้ว เพราะว่าครั้งที่ 2 มันฟรี ครั้งที่ 1 กด ครั้งที่ 2 ฟรี
거슬림.
ครั้งที่ 3 ถ้าเกิดว่าเราจะกดหรือไม่กดก็ได้อะคือทุกท่ามันเป็น iframe หมด ถ้าเกิดว่าแต้มเทคนิคเราเต็มแล้วมันคือมีปีกสีเหลืองขึ้นแล้วจริง
속전 속결.
ๆ เราก็ไม่ต้องใช้พลังงานเพิ่มก็ได้ เพราะว่ามันพร้อมแล้วที่เราจะใช้ ulti 2ประมาณนั้นนี่ก็คือ EX1 อ๋อการชาร์จให้เต็มหรือการกดตอนจังหวะที่มอนตีแล้วเราติด parry มันจะแรงขึ้นด้วยนะ นิดนึง เนี่ย
거슬림.
ถ้าดูจาก damage เห็นไหมมันจะแรงกว่าการที่เรากดธรรมดาเนี่ย กดธรรมดามันก็
주의.
damage จะเบากว่า ก็ไม่นิดนะ มันแอบแรงกว่าเยอะอยู่นะ เพราะฉะนั้นก็คือกดให้มันตรงจังหวะนะ parry ไป การใช้พลังงานของ EX1 ก็คือมันจะเริ่มที่ 40 ฟรี แล้วก็ 20 เท่ากับว่าการที่เราใช้ 3 ครั้งเนี่ยจะกินพลังงาน 60 หลอดเราเต็ม 120 ถ้าเรามี full พลังงานเราจะใช้ได้ 2 เซตในกรณีที่เราไม่ได้แบบเพิ่มหรือหาพลังงานจากอย่างอื่นนะ นี่คือ EX1 EX ที่ 2 จะเป็นการกดโจมตีปกติค้าง ก็คือ EX2 อ่ะหลักๆ เราจะใช้ burst ตอนที่มอน stun เท่านั้นละกัน ปกติไม่ค่อยใช้หรอกเพราะว่ามันไม่ได้เป็น iframe ด้วยนะมันกดไปมันก็โดนมอนตีอยู่ดีนะ ซึ่งการกด EX2 เนี่ยทันทีที่เริ่มใช้จะใช้พลังงาน 20 และกดค้างต่อได้ใช้พลังงานวินาทีละ 20 สูงสุด 2 วินาที รวมเท่ากับว่าการกดโจมตีปกติค้างมาใช้ EX2 จนเต็ม จะใช้พลังงาน 60 แต้ม เท่ากับการกด EX1 3 ครั้งเป๊ะๆแต่มันจะมีประโยชน์ตอนที่แบบว่าเราขาดแต้มเทคนิคอีกนิดเดียวเราจะกด ulti 2ได้หรืออะไรประมาณนั้นอ่ะถ้ามันขาดนิดเดียวใช่ปะเราแค่แบบแค่เริ่มอ่ะแค่เริ่มสตาร์ทเนี่ย แค่เนี้ยมันก็จะเสียพลังงานน้อย แล้วก็ใช้ ulti 2ได้เลยประมาณนั้น Yixuan เป็นตัวละครที่โดดเด่นในเรื่อง ulti เป็นอย่างมาก คือเน้นเรื่องการใช้ ulti ให้บ่อยที่สุด นอกจากเรื่อง damage กับเรื่อง iframe แล้ว การใช้ ultimate ของ Yixuan จะทำให้ Yixuan ได้ buff อันนี้ เข้าสู่สถานะ meditation ที่ทำให้ Yixuan มี crit damage เพิ่มขึ้น 40%อันนี้นับทั้ง ulti 1 และก็ ulti 2 ถ้าใช้ปุ๊บเราจะได้ buff นี้ เพราะฉะนั้นถ้ามันเต็มแล้วใช้เลย มาถึงตรงนี้อาจจะรู้สึกว่า Yixuan ไม่ได้ buff พลังงานอะไรเลย ตัว support กด ulti ส่งพลังงานให้ก็ไม่ได้ disc เพิ่มพลังงานก็ใช้ไม่ได้ และแถมแบบการใช้พลังงานมันสำคัญมากๆเลยเพราะว่ามันโดดเด่นโจมตีปกติมันไม่ได้โดดเด่น มันเด่นที่ EX กับ ulti มันต้องใช้พลังงานเพื่อไปเพิ่มหลอดเทคนิค ทีนี้เราก็เลยมีวิธีสรุปมาให้แล้วว่าเราจะทำยังไงให้หลอดพลังงานของ Yixuan ขึ้นไวบ้าง ขึ้นให้ที่หน้าจอแล้วกัน ฟื้นฟู 2 วิต่อวินาที เวลาอยู่ในสถานะต่อสู้ parry ด้วย EX 1ถ้าเกิดว่า parry สำเร็จจะได้ 10 แต้มหลบหลีกสมบูรณ์ตอนมอนตีได้ 5 แต้ม support สมบูรณ์ก็คือสลับตัวออกเวลาที่โดนตีแล้วสลับ Yixuan ออกเอาตัวอื่นมา parry ก็ได้ 5 แต้ม parry หรือหลบหลีกก็ได้ 5 แต้มเหมือนกัน เพื่อนในทีมใช้ ultimate ใครก็ได้จะได้ regen เพิ่มอีกวิละ 2 หน่วยเป็นเวลา 10 วินาที แปะสถานะก็คือแปะจนหลอด anomaly อ่ะเต็มแปะสถานะปุ๊บได้อีก 10 แต้ม และสุดท้ายกลางค่ายกลเวลามีหยินหยางได้อีก 21 แต้ม ก็คือวิละ 7 3 วินาที อย่าไป cancel มันก่อนล่ะ cancel ด้วยการ swap ตัวได้พลังงาน แต่ถ้า cancel ด้วยการกด ulti มันจะหยุดท่าทางนั้น แล้วก็เปลี่ยนเป็นใช้ ulti แทนพลังงานเราก็จะไม่ขึ้นนะ อ่ะ นี่ก็จะเป็นการ test บอส Hollow Zero ความเข้มข้น 15 จะพูดไปด้วยเล่นไปด้วยได้ไหมเนี่ย จะพยายามแล้วกัน ก็คือหลักการมันก็ไม่มีอะไรมาก มันแค่ rotate อะ rotate มันแบบตัวเราแทบจะเป็น iframe ตลอดเวลาเลยนะ นี่ขนาดไม่ได้ใช้จูฟูฟูนะ ก็คือ spam ulti spam ulti spam ulti เรื่อยๆอ่ะ ขออนุญาตตั้งใจเมมนิดนึง
정신 집중. 동요와 고요, 맑음과 흐림.
유산 요리사의 특별 술법을 받아라.
동요와 고요, 명화여
나의 노랫소리가 너와 함께 할 거야.
받아봐. 네 운명 이곳에서 끝이야. 맑음과 흐림은 상생하리. 음양모색 물러가라. 악을 수멸한다. 정신 집중.
기름 붓기 특별 레시피야. 실컷 먹어.
이 곡은 세상에 바치는 노래야.
동요와 고요, 동요와 고요, 맑음과 흐림.
화력을 올려보자고. 시간 됐어. 슬슬 졸여볼까?
육체와 영혼이 소멸하라.
โอเค อันนี้เม้มไปนิดนึง คือไม่สามารถอธิบายตอนที่เล่นไปด้วยได้ ก็ สำหรับ Hollow 15/15 นะ ตอนนี้มันมีตัวยืมที่สามารถยืม Yixuan แล้วก็จูฟูฟู แล้วก็แอสตราก็คือครบทีมเลย ถ้ามี 3 ตัวนี้นะ อันนี้คือขนาดไม่มีจูฟูฟูที่มาช่วยเติมเดซิเบล มันยัง อมตะตลอดเวลา คือ Hollow 15/15 นะ การสืบสวนเฉพาะกิจ 15/15 บอกเลยว่า มันง่ายมาก คือสายฟรีทุกคนสามารถผ่านได้หมดเลย ถ้ารู้เทคนิค ซึ่งเทคนิคนี้จะขอเอาไปพูดในคลิปต่อไปที่เป็นคลิปบอกวิธีการผ่านอย่างง่ายสำหรับการสืบสวนเฉพาะกิจความเข้มข้น 15/15 นั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นแนวทางการปั้น แนวทางการปั้นเขาก็ไฮไลท์มาให้แล้วเนาะ ก็คือเลือด cri rate cri damage แล้วก็ Sheer Force ซึ่ง Sheer Force มันจะปั้นยังไง มันก็คือปั้นเลือดนั่นแหละ พอเลือดเพิ่ม Sheer Force skill ขอข้ามเลยแล้วกัน ดูจากคำแนะนำการพัฒนาเอาได้เนาะ ultimate สำคัญสุดประมาณนั้นไปที่อาวุธคือถ้าว่ากันตามตรงอะนะ ด้วยความที่ตัวละครสายตัดสะบั้นมันมีตัวเดียว ก็เลยไม่มีอาวุธไหนเลยที่เป็น Tier S และเป็นสายตัดสะบั้น บอกเลยว่า <laughs> ถ้าไม่มีประจำตัวของ Yixuan มันเบาลงเยอะมากเลยนะ คือมันไม่มีอะไรที่แบบว่าสามารถจะใช้แทนได้จริงๆอะถามว่าใช้แก้ขัดก็แต่มันไม่มีจริงๆอะนะ ก็ใช้แก้ขัดไปได้ครับ แต่ว่ามันคงไม่มีอันไหนสูสีเลย เพราะเป็นตัวละครตัวแรกในเกมที่เป็นสายตัดสะบั้น ถ้างั้นเดี๋ยวจะขึ้น list เทียบให้ละกัน เทียบกับ damage สมมติว่าให้ประจำตัวเป็น 100% แล้วชิ้นอื่นๆอะจะประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ของประจำตัวประมาณนี้แล้วกัน Disc 1 2 3 ออฟมันล็อกเนาะ status หลัก status เสริมเน้น cri ครับ cri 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 แล้วก็ cri คือถ้ามี cri ยิ่งเยอะยิ่งดี แต่อันนี้มีเลือดเยอะเลือดถือว่าเป็น stat รองลงมาจาก cri รองจาก cri คือเลือดรองจากเลือดเอาตรงๆ แทบไม่มีแล้ว ก็คือหลักๆโฟกัส cri rate cri damage แล้วก็เลือดเป็นอันดับรองลงมาทำให้ได้มากที่สุด Disc 4เป็น status หลัก cri damage หรือ cri rate ก็ได้ คือถ้าเกิดว่า cri rate เราน้อยเกินไปอ่ะ สุดท้ายมันไม่ cri อ่ะ damage overall มันก็ไม่ขึ้น หลักๆที่จากสูตรคำนวณเนาะ เอาแบบเอาไปใช้ได้จริงเลย เข้าใจง่ายๆเลยคือ cri damage ทำให้ได้ 2 เท่าของ cri rate คือทำให้มันได้มากที่สุด แต่ควรให้มันอยู่ประมาณสมมติ cri rate 50 ก็ cri damage 100 cri rate 60 ก็ cri damage 120แต่อันเนี้ยคือพอดีดวงไม่ค่อยดีอ่ะ <laughs> คือ มันออกออฟที่มันเป็น cri damage เยอะเกินไป แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ 46 นะ เพราะว่าฉันมีประจำตัว ประจำตัวมันได้ cri rate 20 มันบวกไปก็เป็น 66 ก็ถ้า 66 2 เท่ามันประมาณ 132 จริง ๆ เอาออกได้ก็คือช่องเนี้ยถ้าเป็นอย่างนี้นะ สมมติใครทำ stat มา cri damage มันล้นอ่ะ ควรเปลี่ยนช่อง 4 เป็น cri rate ครับ แต่ด้วยความที่ออฟอันนี้มันดี เห็นไหมมันเป็น cri damage cri rate เลือดเลือดเลือด ก็เลยแบบมันเปลี่ยนไม่ได้ คือถ้าเป็นกรณีแบบนี้จำเป็นต้องทำจำเป็นต้องใช้แบบนี้ก็ต้องใช้แบบนี้อ่ะแค่พยายามโฟกัส cri damage 2เท่าของ cri rate ช่อง 5 โบนัสอีเทอร์แรงสุดครับ แน่นอน แล้วก็ออฟลองเป็น cri damage cri rate ช่อง 5 ไม่แนะนำ attack นะ ถ้าเกิดว่าจะใช้เลือดแทน ใช้เป็นเลือดดีกว่า ดีกว่า attack มีปะวะ เขินเลยนะ พูดบอกใช้เลือดแทนเอามีเปอร์เซ็นต์เลือดนะ ลองจากโบนัส damage อีเทอร์ก็เป็นเลือดครับ 10%ดีกว่า แล้วก็ช่องที่ 6 ไม่มีดีกว่านี้แหละ ยังไงก็ต้องเป็นเลือดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ข้างล่างออฟเสริมเป็น cri กับเลือดเหมือนเดิม Disc 4แผ่นยังไงก็ต้องเป็นยุนคุยเทลส์ยังไงก็ต้องเป็นอันนี้ เพราะว่ามันออกแบบมาเพื่อ Yixuan โดยเฉพาะเลย ส่วน disc รอง disc รองมันจะมี 2 อันหลักๆ Woodpecker กับ Branch and Blade Woodpecker ได้ cri rate Branch and Blade ได้ cri damage ก็อย่างที่บอกอะคือถ้าเราขาดอะไรเราเติมให้มันใกล้ๆว่า cri damage เป็น 2 เท่าของ cri rate เราขาดอะไรเราก็ใส่นั้น ถ้าขาด cri rate ก็เลยใส่ cri rate ประมาณนั้น เหตุผลที่บอกว่าเลือดสำคัญรองลงมาเป็นอันดับ 2 หลักการง่ายๆเลย การจะทำ Attack อะให้ได้ 3,000 ก็ถือว่ายากแล้วนะไม่มันง่ายไปเนาะ4,000 การจะทำ Attack 4,000 มันเป็นเรื่องที่ยากมาก Attack แบบ base stat อะซึ่ง 4,000อะ30%มันคือ Sheer Force 1,200 เองอะน้อยมาก แต่การทำเลือดอะ20,000 20,000 มันมีอยู่จริง มันทำได้จริง เพราะว่าอย่างตัวนี้เกือบอีกนิดเดียวมัน 20,000 แล้วไง เลือด 20,000 มันคือ Sheer Force 2,000 ทำยากพอๆกับ Attack แต่ได้ Sheer Force มากกว่าแถมถึกกว่า พูดง่ายๆคือตีแรงกว่าเลือดเยอะกว่า จะไปทำ Attack ทำไม ก็เลยทำให้เลือดสำคัญมากๆสำคัญกว่า Attack ครับ ต่อมาทีมคือ patch ที่ Yixuan ออกมาหลายๆ คนที่มีแล้วนะก็จะเห็นว่าตัวละครใหม่ที่มาก็คือจูฟูฟูจูฟูฟูก็คือออกแบบมาเพื่อเล่นกับ Yixuan โดยเฉพาะเลย คือตอนนี้จูฟูฟูคือถ้าใครไม่มี Yixuan นะเอาจูฟูฟูมามันจะแบบมันจะดูไม่ค่อยเก่งสมกับเป็นตัวตู้เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่ามี Yixuan มันก็เก่งขึ้นเยอะพอสมควรเหมือนกัน หลักๆ คือขอแตะนิดนึงคลิปนี้ไม่ได้แนะนำจูฟูฟูนะแต่ว่าเหตุผลที่มันเหมาะมากๆเพราะว่าจูฟูฟูอ่ะจะเน้นในเรื่องของ cri damage กับเดซิเบลซึ่งมันเป็นสิ่งที่ Yixuan ต้องการอยู่แล้วเนี่ยทุกตัวจะมีเดซิเบลเพิ่มขึ้น1,100แล้วก็ถ้าเกิดว่าตัวไหนใช้ ultimate จะได้เดซิเบล300 แต้มก็คือมันเกี่ยวกับเรื่องเดซิเบลแล้ว Yixuan นะมันเป็นตัวละครที่เน้นเรื่องการใช้ ultimate แล้วก็เดซิเบลประมาณนั้นเลยทำให้จูฟูฟูเหมาะมากแต่ว่าเอาตรงๆนะก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะคือไม่ได้ถึงขั้นว่าต้องมีสำหรับใครที่ไม่มีตัวที่รองลงมาจากจูฟูฟูก็คือแพนหยินฮู้แพนหยินฮู้ก็สรุปสั้นๆง่ายๆเลยคือคนที่เปิด Yixuan น่ะน่าจะมีแพนหยินฮู้อยู่แล้วคือแพนหยินฮู้มีแค่ M1 มันก็ buff damage แล้วอะแล้วก็น่าจะเป็นตัวเดียวในเกมตอนนี้ที่ buff เพิ่ม Sheer Force ตอนนี้นะณปัจจุบันนะติดที่มันเป็นตัวเกรด A เลยไม่อยากบอกว่าเป็นตัวที่ดีที่สุดที่เอามาเล่นกับ Yixuan แต่ว่าใน patch ปัจจุบันก็หาตัวที่มาแทนยากอ้อแถม heal ได้อีก ulti heal ได้นิดนึงก็ยังดีกว่า heal ไม่ได้นะมันก็ช่วยได้หลายอย่างถือว่าเป็นตัวที่เอามาเล่นแล้วแบบค่อนข้างครบเครื่องเลยทีนี้จะจัดทีมยังไงดี3ตัวการจัดทีมที่ดีที่สุดใน patch ปัจจุบันของ Yixuan ก็น่าจะเป็น Yixuan จูฟูฟูแล้วก็แอสตราเหยาคือตอนนี้กลายเป็นว่าแอสตราเหยาเป็น high demand อะใช้แทบทุกทีมคือมันเก่งมากมันเก่งแบบมันเข้าได้กับทุกทีมมันเวอร์อะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ามันจะเวอร์เกินไป แล้วก็เข้าได้กับทุกทีมเดี๋ยวมันจะไม่มีตัวเอาไปใส่สล็อตทีมอื่นเราอาจจะเปลี่ยนแอสตราเป็นแพนหยินฮู้บวกกับจูฟูฟูแทนก็ได้ประมาณนั้นแต่พยายามลำดับให้ดีนะเพราะว่าแพนหยินฮู้อ่ะมันส่งกลับไปตัวข้างหน้าถ้าเราจะเอาแพนหยินฮู้ลงอ่ะแพนหยินฮู้ต้องอยู่เป็นตัวถัดจาก Yixuan เพื่อให้มันส่ง buff กลับไปอ่ะประมาณนั้นแล้วก็ตัวละครทางเลือกเอาสิ่งที่ทุกคนน่าจะมีละกันคือชาวว่า2ตัวเนี้ยทุกคนน่าจะมีใครที่เปิด Yixuan นะมีแพนหยินฮู้อยู่แล้วหาไม่ยากทีเนี้ยสล็อตที่3ก็อาจจะเป็นถ้ามีแอสซาเหยาก็แอสซาเหยา best choice เหมือนเดิมจูฟูฟูก็ดีถ้ามีพาวกรา เพาก้าก็ได้ มันก็เป็น off field อ่ะ คือเน้นตัวอะไรก็ได้ที่มันแบบไม่มาแย่งเวลา on field เพราะหลักๆแล้ว Yixuan จะเป็นตัว on field เป็นหลัก ก็แบบ คือ ID นี้มันไม่มีนะซีซ่าก็ได้ทริกเกอร์ก็ได้ หรือแม้กระทั่งแบบโซคาคุเอามา buff damage อย่างเงี้ยลูซี่เอามา buff damage ก็ได้อะเพราะสุดท้ายมันเล่น Yixuan ตัวเดียวอะเนาะถ้ามันไม่มีทางเลือกจริงๆ ประมาณนั้นก็มี choice ให้เลือกค่อนข้างเยอะครับ ไม่จำเป็นต้องครบ 3 ตัวก็ได้คำถามยอดฮิตระหว่าง M1 กับประจำตัวเอาอะไรดี จริงๆอ่ะคลิปนี้มันลงตอนที่มันเปิดไม่ได้แล้วนะแต่เผื่อในอนาคตละกันที่ Yixuan วนกลับมาในตู้อีกครั้งหนึ่งแล้วมีคนมาดูคลิปนี้ ขอแนะนำเป็นถ้าอยากให้ตัวละครเก่ง เอาความเก่งของตัวละครนะ ประจำตัวครับ แต่ถ้าเล่นเอามันเอาสนุก อยากเล่นเอาสนุกอะ M1 เพราะว่า อย่างที่บอกอะประจำตัวมันไม่มีอะไรแทนได้ ใน patch อนาคตอันไกลมันอาจจะมีอาวุธที่ใช้แทนได้ตรงนี้ก็อาจจะปรับเปลี่ยนไปตาม patch แต่ว่าใน M1 อ่ะมันคือการที่ทำให้เรามี Adrenaline เพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะ เราจะแบบเล่นสนุกขึ้นอ่ะ พลังงานเราจะมีแบบมีให้ใช้มากกว่าเดิม อะไรประมาณนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเรามองในเรื่องของความสนุกในการเล่นเชียร์ M1 นะ ถ้ามองในเรื่องความเก่งค่อยไปประจำตัวครับ แล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบ ครบจบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ Yixuan เพิ่งกลับมาทำก็เปิดด้วยตัวละครที่เรียกว่าเป็น top tier เลย คือขออภัยจริงๆที่ทำไม่ทันตอนที่มันยังอยู่ในตู้ ถ้าว่ากันตามตรงนะ Yixuan เป็นตัวละคร tier 0ครับ tier 0หมายความว่าอะไร พูดง่ายๆตัวเทพอ่ะก็ tier 0ก็แบบมิยาบิอย่างเงี้ย Yixuan คือตัวละคร tier 0ขออภัยจริงๆที่ทำไม่ทัน หวังว่าถ้ากลับมาอีกครั้ง ฉันเชื่อว่า Yixuan จะไม่ตก tier แล้วก็ยังจะคงเป็นตัวละคร tier 0ใครที่ย้อนกลับมาดูในอนาคตก็น่าจะทำให้ช่วยตัดสินใจง่ายขึ้น ถึงตรงนี้แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ติดตามชมจนจบคลิปอาจจะมีพูดออกทะเลไปบ้างก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่วยคอมเมนต์นิดหน่อยหรือว่ามีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมข้อมูลอะไรเพิ่มเติมที่ขาดตกไปก็ รบกวนช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยละกันนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย